โซนที่ดีที่สุดในการอยู่คอนโดนั้น จะต้องมอบความสะดวกสบายขั้นสูงสุดนะครับ แล้วก็สำหรับย่านรามอินทราเนี่ยโซนที่ดีที่สุดในการอยู่อาศัย ก็คือบริเวณใกล้กับห้างแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ช่วงบริเวณใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าวงแหวนรามอินทรานั่นเองครับ ซึ่งที่เนี่ยเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่จะมีทั้งความใกล้ห้าง แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้า มอบความสะดวกสบายทั้งการใช้ชีวิต แล้วก็ความสะดวกสบายในการเดินทางให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการคอนโดมิเนียมแห่งใหม่จาก Siamese Asset นะครับ ซึ่งเขาเป็นโครงการแบบ Mixed Use มีการแบ่งการใช้งานของโครงการออกเป็น สอง โซนด้วยกัน ทั้งโซน Branded Residence และโซนคอนโดมิเนียมทั่วไปนะครับ ซึ่งที่นี่มีคอนเซปต์ของโครงการที่ค่อนข้างแตกต่างจากโครงการทุกโครงการในย่านนี้ อีกทั้งยังสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยครับ โครงการนี้มีชื่อว่า LANDMARK at Grand Station by Siamese Asset ซึ่งเขาขายในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านบาทเท่านั้นครับ ย่านรามอินทราเป็นโซนที่อยู่อาศัยรอบนอกของกรุงเทพที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยทำเลรามอินทรานี้จะแบ่งออกเป็นโซนสำคัญได้แก่ ช่วงต้นที่เชื่อมต่อกับถนนพหลโยธินและย่านแจ้งวัฒนะ ตรงนี้จะมีความเป็นย่านธุรกิจค่อนข้างมาก เพราะอยู่ใกล้แหล่งงานแจ้งวัฒนะ ช่วงกลางมีห้างแฟชั่นไอแลนด์และเดอะโปรเมนาดเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นย่าน Residential Area ที่ค่อนข้างหนาแน่น ทำให้บริเวณนี้มีโครงการอสังหาเปิดอยู่หลายโครงการ โดยเฉพาะบ้านแนวราบราคาแพงในบริเวณช่วงถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษก รามอินทรา และบริเวณถนนรัชดารามอินทรา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักของ Siamese Asset ในการยกระดับย่านรามอินทราให้มากขึ้นไปกว่าเดิม และย่านรามอินทราตอนปลายที่เชื่อมต่อกับย่านมีนบุรี ที่มีความเป็น local lifestyle ค่อนข้างมากอีกด้วยครับ อีกไม่นานคนในย่านรามอินทรานี้นะครับ ก็จะได้ใช้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็ได้เป็นรถไฟฟ้าที่ช่วยให้คนรามอินทราเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาได้เชื่อมต่อกับระบบรถไฟฟ้าหลายสายด้วยกัน ทั้งสายสีเขียวนะครับ แล้วก็สายสีน้ำตาล สายสีส้ม สายสีเทา แล้วก็สายสีม่วงนั่นเองครับ ซึ่งการเข้ามาของรถไฟฟ้าหลายสายเนี่ยจะทำให้มีผู้คนสัญจรไปมาในย่านรามอินทรามากยิ่งขึ้น เป็นย่านชุมชนที่มีการอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นมากยิ่งขึ้น จนส่งผลให้เกิดการพัฒนาโครงการอสังหามากมาย โดยเฉพาะคอนโดสูงนะครับ ซึ่งจะก้าวขึ้นมาทดแทนการอยู่อาศัยแนวราบในรูปแบบเดิมของย่านรามอินทรานั่นเองครับ บริษัท Siamese Asset นะครับมีโครงการที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ในย่านนี้อยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอย่าง Blossom Condo at Fashion Altitude Blossom Condo at Fashion Beyond แล้วก็โครงการแนวราบอย่าง Siamese Kin แล้วก็ Siamese Blossom นะครับ โดยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ sales gallery ของโครงการ LANDMARK at Grand Station by Siamese Asset นะครับ ซึ่งตัวโครงการเองเนี่ยจะมีทางเข้ามากถึง สอง ทางด้วยกันนะครับ ทางเข้าหลักเนี่ยเขาอยู่ทางฝั่งตรงรามอินทรา หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ทางเข้ารองจะอยู่บริเวณถนนรัชดารามอินทรา ซึ่งการใช้ทางเข้าหลักคือถนนรามอินทรา หกสิบสี่ เนี่ยจะช่วยร่นระยะการเดินทางจากสถานีวงแหวนรามอินทราแล้วก็ห้างแฟชั่นไอแลนด์ลงเหลือแค่ประมาณ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ คอนเซปต์ของการพัฒนาโครงการ LANDMARK at Grand Station by Siamese Asset นะครับ มาจากวิสัยทัศน์ของทีมผู้บริหารที่มองว่าอยากจะพัฒนากรุงเทพให้เป็นเหมือนกับการพัฒนาเมืองใหญ่ในมหานครใหญ่ทั่วโลกนะครับ ก็คือเขามีการลดความแออัดของย่านใจกลางเมืองนะครับ โดยการกระจายความเจริญไปสู่รอบนอกของเมืองนะครับ อย่างเช่นย่านรามอินทราเนี้ยหากมีโครงการ LANDMARK อย่างนี้เกิดขึ้นทำให้คนในย่านรามอินทราเนี่ยสามารถประหยัดเวลาก็คือไม่จำเป็นจะต้องเดินทางเข้าไปในตัวเมือง เพื่อจะหาจุดศูนย์กลางการใช้ชีวิตที่เป็น LANDMARK เหมือนกับในเมืองนะครับทำให้ชีวิตของย่านรามอินทราเนี้ยดีขึ้นพอๆกับย่านใจกลางเมืองทีเดียวครับ LANDMARK at Grand Station by Siamese Asset เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ Mixed Use ที่ขายในรูปแบบ Freehold ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา ตัวโครงการตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สี่ ไร่ หนึ่ง งาน สิบสี่ ตารางวา ภายในโครงการมี หนึ่ง อาคาร สูง ยี่สิบสาม ชั้น มี หนึ่ง โพเดียมร่วมกัน แต่มี สอง โซน ได้แก่โซน Branded Residence ชื่อว่า Cassia Residences และโซนที่เป็นคอนโดมิเนียม เรียกว่า Siamese Residence ครับ มีห้องชุดพักอาศัยจำนวน เก้าร้อยแปดสิบแปด ห้อง โดยแบ่งออกเป็น Cassia Residences จำนวน ห้าร้อยสามสิบสอง ยูนิต จะเป็น Branded Residence ที่มีการบริการมาตรฐานสากล จากแบรนด์ Cassia Residences โดย Banyan Tree Group และบริหารโดย Siamese Guild Green ทั้งนี้ก็จะมีบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรฐานของโรงแรมชั้นนำ ลูกบ้านที่ซื้อโซนนี้จะได้รับสิทธิพิเศษ The Sanctuary Club ซึ่งเป็นบริการของกลุ่มบันยันทรีทั้งหมด และอีกโซนคือ Siamese Residence จำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก ยูนิต นอกจากนี้ในโครงการยังมีห้องชุดเพื่อการพาณิชย์ สิบสอง ห้อง และมีห้องชุดสำนักงานจำนวน สาม ห้อง ซึ่งจะเป็นทรัพย์สินของ Siamese Asset เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการ ที่นี่เป็นโครงการแรกในย่านรามอินทราที่มีการบริหารแบบ International Chain Hotel หนึ่งเดียวของรามอินทราทำให้หมดกังวลและเหมาะมากกับการซื้อลงทุนปล่อยเช่า ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ด้วยคอนเซปต์การบริหารการปล่อยเช่า จากบริษัทมืออาชีพด้าน Hospitality ครับ โครงการ LANDMARK at Grand Station นะครับ มีการออกแบบงานสถาปัตยกรรมโดยบริษัทสมดุลอาร์คิเทค ออกแบบงาน Landscape โดย Field Design Studio แล้วก็ตกแต่งภายในโดยบริษัท Creative Crew นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นบริษัทออกแบบชั้นนำที่มีผลงานฝากเอาไว้เยอะแยะหมดเลยนะครับ ทำให้โครงการนี้มีมูลค่าในงานดีไซน์ที่ค่อนข้างสูงมากกว่าโครงการอื่นในย่านนี้นะครับ โดยที่พักอาศัยเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ชั้น สี่ ถึงชั้น ยี่สิบสอง นะครับ โดยชั้น หนึ่ง จะเป็นในส่วนของล็อบบี้แล้วก็ร้านค้า ชั้น สอง ขึ้นไปเนี่ยเป็นส่วนของที่จอดรถ จอดได้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน แล้วก็ชั้น สาม จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางโดยเฉพาะสระว่ายน้ำนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาเน้นในส่วนของโซนที่เรียกว่า Siamese Residences นะครับ ก็คือโซนในด้านนี้นะครับ จะแบ่งในด้านนี้ โซนนี้เป็นส่วนของการอยู่อาศัยแบบคอนโดทั่วไปนะครับ ซึ่งจุดเด่นของที่นี่เนี่ยเขาจะมีการแบ่ง type ของห้องออกตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยนะครับ type ห้องจริงเนี่ยมีอยู่ สาม อย่างก็คือ type Flexi Eco แล้วก็ Grand นะครับ แต่ทั้ง สาม type เนี่ยจะมีการแบ่งซอยย่อยออกตามไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผู้อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Pet Lover นะครับ ในส่วนของ Elder ในส่วนของ Co-living แล้วก็ในส่วนของ Residential ซึ่งเป็นคนพักอาศัยแบบธรรมดานะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูของจริงกันดีกว่าครับ ห้องแบบ Flexi นี้เพดานสูง สี่จุดหนึ่งห้า เมตร ขนาดตามโฉนด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตร โดยมีพื้นที่ใช้สอยจริง สามสิบแปดจุดห้า ถึง สี่สิบสอง ตารางเมตร เป็นห้องที่ออกแบบลงตัว มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น มีห้องน้ำเต็มรูปแบบที่อาบน้ำได้ หนึ่ง ห้อง และมีห้องน้ำที่มีแค่โถสุขภัณฑ์อีก หนึ่ง ห้อง แถมพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ใต้โครงเตียงสูง และแถมพื้นที่ส่วนกลางว่างเปล่า ที่สามารถตกแต่งใช้เองเป็นครัวนอกห้องหรือทำเป็นระเบียงก็ได้ type ห้อง Flexi เนี่ยครับคือเมื่อเดินเข้ามาในห้องเนี่ยจะพบกับความโปร่งโล่งนะครับของบริเวณส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับเขาจะมีเพดานที่สูงถึง สี่จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ ฟังก์ชันของห้องนี้ก็คือพื้นที่ living area ขนาดใหญ่ โดยที่ด้านขวามือของผมเนี่ยสามารถจัดวางเป็นโต๊ะกินข้าวแนวยาวนั่งได้ทั้งสองคนได้นะครับ บริเวณส่วนของพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่ใต้โครงเตียงห้องนี้นะครับเขาจัดทำเป็นห้องที่มีสไตล์สำหรับกลุ่มเกมเมอร์ละกันนะครับสามารถเล่นเกม cast เกมได้หลายจอพร้อมกันนะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าผู้อยู่อาศัยจริงเนี่ยเขาจะจัดวาง space อย่างนี้เป็นพื้นที่จะทำอะไรนะสำหรับผมคิดว่าเป็นเกมเมอร์อย่างนี้ก็ work หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ทำงานก็ work แม้กระทั่งทำเป็นห้องนอนขนาดเล็กก็โอเคเช่นเดียวกันเพราะว่าด้านนี้นะครับขวามือผมก็จะมีพื้นที่ที่เป็นหน้าต่างเอาไว้เปิดดูวิวได้นะครับทำให้แสงส่องผ่านได้ก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้โครงเตียงเนี่ยก็มีความโปร่งโล่งค่อนข้างโอเคมากสำหรับการใช้งานจริงนะครับบริเวณส่วนของพื้นที่ระเบียงซ้ายมือผมนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราสามารถจัดวางเป็นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งพื้นที่ระเบียงเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้จัดไว้ให้ในโฉนดนะถือว่าเหมือนกับเราได้ฟรีๆแหละก็คือได้พื้นที่ระเบียงฟรีแล้วแต่เราว่าจัดเป็นอะไร แต่เนื่องจากการวางแผนของโครงการเนี่ยเขามีการจัดวางเป็นไอเดียว่าตรงนี้เนี่ยควรจะวางเป็นครัวนะครับ ซึ่งเขาก็มีการจัดวางครัวไว้ถึงสองฟากด้วยกันเป็นครัวรูปตัวไอสองฟาก เราสามารถเลือกที่จะบิวได้ว่าจะเป็นครัวทั้งสองฟากเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นครัวหนึ่งฟากแล้วก็อีกฟากหนึ่งจะเป็นในส่วนของวางเครื่องซักผ้า แล้วก็ซิงค์ล้างจานในด้านนี้นะครับ ใครที่ชอบทำอาหารเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่าเป็นพื้นที่ครัวเปิด สามารถเปิดระบายอากาศโล่งได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางโครงการ Siamese Asset โครงการเก่าอีกสองโครงการทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็มีการดีไซน์ครัวที่เป็นรูปแบบ Sky Kitchen แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นการทำอาหารจริงจังเนี่ยอาจจะจัดให้บริเวณนี้เป็นส่วนของวางการวางเครื่องซักผ้าอย่างเดียวก็ได้แล้วเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็จัดเป็น Smart Pantry อยู่ในห้องบางส่วนได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะพลิกแพลงการใช้งานนะครับ แต่ว่าพื้นที่ระเบียงเนี่ยมีขนาดใหญ่มากจริงๆนะครับเทียบกับคอนโดในย่านนี้นะครับสำหรับห้องน้ำของ Type Flexi นะครับก็คือเปิดประตูเข้ามาจะอยู่ทางด้านขวามือเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำในแบบ full function นะครับมีในส่วนของแห้งส่วนเปียก แล้วก็มีอ่างล้างมือให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการใช้งานแบบครบ loop บริเวณชั้นล่างนะครับบริเวณชั้นลอยของโครงการนี้นะครับเขาจะมีการจัดแบ่งฟังก์ชันที่ค่อนข้างพิเศษกว่าโครงการทั่วไปที่เป็นห้อง loft นะครับก็คือเขาจะมีฟังก์ชันทั้งในส่วนของห้องนอนนะครับเป็น bedroom สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ king size ได้ ในขณะที่เรายังพบสิ่งพิเศษอีกอย่างก็คือที่นี่เขามีการจัดวางห้องน้ำแต่เป็นห้องในส่วนของ powder room นะครับเดินมาตรงนี้นะครับเป็นโซนที่สามารถล้างมือได้แล้วก็ปลดทุกข์ได้นะครับเป็นส่วนของห้อง powder นะครับแต่ว่าอาบน้ำไม่ได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้อง loft ที่สะดวกต่อการใช้งานจริงมากทีเดียวครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือห้องบริเวณชั้นลอยเนี่ยเขายังให้แอร์มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีระบบ Air Ventilation ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในเทคโนโลยีที่มาจาก Siamese Tech ด้วยเช่นเดียวกันครับ ห้องแบบ Eco จะมีขนาดตามหน้าโฉนด ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร โดยมีพื้นที่ใช้สอยจริง สามสิบเก้าจุดห้า ถึง สี่สิบสาม ตารางเมตร ห้องตัวอย่าง Type นี้มีให้ดู สอง สไตล์ สไตล์แรกคือ Pet Lover อยู่กับน้องหมาแมว และอีกห้องเป็นสไตล์ทั่วไปสำหรับคนอยู่อาศัยครับ จุดเด่นของห้อง Eco ก็คือการมีห้องนั่งเล่นที่ลึกกว่าห้อง Flexi มีเพดานสูงดูโปร่งสบาย หนึ่งห้องนอนมีห้องน้ำเต็มรูปแบบที่อาบน้ำได้หนึ่งห้อง และมีห้องน้ำที่มีแค่โถสุขภัณฑ์อีกหนึ่งห้อง แถมพื้นที่อเนกประสงค์ใต้โครงเตียงสูง และแถมพื้นที่เปล่านอกห้อง ห้องตัวอย่าง type เนี้ยเนี่ยเป็นห้องที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะ เพราะเป็นห้องที่เขาตกแต่งมาในสไตล์ Pet Lover ก็คือเป็นห้องที่เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงน้องสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวนะครับซึ่งก็ต้องเลี้ยงตามชั้นที่เขากำหนดนะ แต่ว่ารูปแบบของห้องเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเพดานจะมีความสูงเหมือนกับห้องปกติก็คือ สี่จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ แต่ห้องที่ผมอยู่เนี่ยเป็นห้องที่เขาเรียกว่าเป็น type Eco จะแตกต่างกว่า type อื่นก็คือ type Eco เนี่ยจะเป็นห้องที่มีความหน้าลึกมากเป็นพิเศษนะครับจะเห็นว่าเขาจะเน้น space ในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ยเป็นแนวยาวลึกลงไปนะครับทำให้เราสามารถที่จะวางโต๊ะกินข้าวนะครับเป็นแนวยาวออกมาได้แบบนี้นะครับ ก็นั่งได้สองที่นั่งแล้วก็ต่อกันได้เป็นในส่วนของตู้เย็นวางไว้ในจุดนี้ได้นะครับ Type Eco เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ความลึกของห้องนะครับ ดังนั้นพื้นที่ระเบียงที่เขาให้มาฟรีๆเนี่ยก็จะมีความลึกตามไปด้วยนะครับ จะเห็นว่าทางโครงการมีการจัดวางพื้นที่ครัวเป็นแนวลึกนะครับ และเป็นด้านเดียวไม่ได้เป็นสองด้านนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการเน้นทำอาหารเยอะอะแค่วางซิงค์แล้วก็วางเครื่องซักผ้าพอ แต่ก็ถือว่าเป็นห้องที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ภายในห้องนั่นเองครับบริเวณพื้นที่อเนกประสงค์ใต้โครงเตียงชั้นล่างเนี่ยนะครับ ทางโครงการเนี่ยเขาได้จัดทำให้เป็นพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานะครับ จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้ค่อนข้างกว้างใหญ่ทีเดียวสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดให้สามารถเลี้ยงได้หนึ่งตัวในน้ำหนักไม่เกิน สิบห้า กิโลกรัมนะครับ และที่สำคัญก็คือพื้นของโครงการนี้จะเป็นพื้นที่เป็น synthetic floor นะครับ ก็จะมีความคงทนทนน้ำมากเป็นพิเศษกว่าพื้นที่เป็นลามิเนตทั่วไปนะครับทำให้คนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของความชื้นนะทำให้พื้นบวมแม้กระทั่งรอยขีดข่วนก็จะมีความคงทนมากกว่าพื้นลามิเนตทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นอีกห้องไฮไลท์ที่คนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยสามารถเอามา adapt ตามแบบของโครงการได้เลยนะครับ ที่สำคัญก็คือห้องเนี่ยก็มีเหมือนกับว่าเป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะครับทำให้ช่วยลดความอับชื้นค่อนข้างมากนะเพราะว่าแสงแดดจะส่องผ่านมาในห้องได้อย่างทั่วถึงทีเดียวครับห้องน้ำชั้นล่างเป็นห้องน้ำในลักษณะที่เป็นเต็มรูปแบบนะครับ คือมีทั้งส่วนแห้งส่วนเปียกอาบน้ำได้แล้วก็ให้ rain shower มานะครับ สไตล์การตกแต่งเขาจะเป็นออกแนว two-tone นะ คือมีทั้งสีออกแนวเข้มๆหน่อยเป็นสีเทา แล้วก็บริเวณส่วนที่เป็น shower box เนี่ยจะเป็นออกแนวสีขาวนะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างโอเคทีเดียวบริเวณชั้นลอยเนี่ยก็ได้มีการจัดวางฟังก์ชันการใช้งานและอุปกรณ์ที่เหมือนกับห้อง type อื่นๆนะครับ มีตู้เสื้อผ้า มีระบบ Siamese Technology ในเรื่องของ Air Ventilation นะครับ เราก็สามารถจัดวางเตียงนอนขนาด King Size ชิดหน้าต่างได้บริเวณด้านนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซนตู้เสื้อผ้าแล้วครับ สามารถใส่ตู้เสื้อผ้าได้เยอะแยะนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าคนที่นอนในชั้นบนเนี่ยเวลาตอนดึกๆก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาลุกลงไปเข้าห้องน้ำชั้นล่างตอนดึกๆนั่นเองครับ ห้องแบบ Grand สามารถปรับห้องที่เป็นไซส์ Grand ให้เป็นรูปแบบ Elder ได้ทุกชั้น จะมีขนาดตามหน้าโฉนดประมาณ สามสิบจุดห้า ตารางเมตร โดยมีพื้นที่ใช้สอยจริง สี่สิบเก้าจุดห้า ถึง ห้าสิบสี่ ตารางเมตร ถือว่าเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากที่สุด ห้องตัวอย่าง Type นี้มีให้ดูสองสไตล์ สไตล์แรกคือ Elder ออกแบบสำหรับผู้สูงอายุ และอีกห้องเป็นสไตล์ Work from Home สำหรับคนที่ทำงานอยู่บ้านครับ จุดเด่นของห้อง Grand ก็คือการมีห้องนั่งเล่นใหญ่กว่าทุก type มีเพดานสูง ดูโปร่งสบาย หนึ่งห้องนอน มีห้องนอนเต็มรูปแบบที่อาบน้ำได้หนึ่งห้อง และห้องน้ำที่มีแค่โถสุขภัณฑ์อีกหนึ่งห้อง แถมพื้นที่อเนกประสงค์ใต้โครงเตียงสูง แถมพื้นที่เปล่านอกห้อง โดยห้อง Grand ที่เป็นแบบ Elder นี้จะมีความพิเศษตรงที่ห้องน้ำชั้นล่าง ออกแบบด้วยแนวคิด Universal Design สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ตามหลักอารยสถาปัตยกรรมนั่นเองครับสำหรับห้อง type Grand ซึ่งมีการตกแต่งในสไตล์ Elder นะครับ ถือว่าเป็นห้อง type ที่ค่อนข้างตอบโจทย์เทรนด์การใช้ชีวิตนับจากนี้ต่อไปได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นห้องที่ออกแบบมาเพื่อเอื้อกับการอยู่อาศัยในแบบ Multi Generation ก็คือเรามีผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตอยู่ทางบริเวณชั้นล่างขณะเดียวกันผู้ดูแลหรือว่าลูกหลานเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ชั้นลอยได้นะครับ ที่นี่จะมีความแตกต่างก็คือห้อง type นี้เป็นห้องที่มีขนาดค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเพดานก็มีสูงเท่ากันก็คือ สี่จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ เราเปิดเข้ามาก็จะเจอกับในส่วน living จะเป็นในส่วนที่เป็นนั่งชมทีวีในระยะที่ค่อนข้างลึกกว่าห้อง type อื่นๆ และที่เป็นไฮไลท์มากๆคือในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะเห็นว่าเขาออกแบบให้เป็น universal design คือไม่มี step อะไรเลยนะครับ เราสามารถเข็นรถวีลแชร์ผู้สูงอายุเข้ามาที่ห้องน้ำได้นะครับ ห้องน้ำก็มีขนาดที่กว้างใหญ่กว่าห้อง type ปกติขณะเดียวกันก็ได้มีในส่วนของที่นั่งบริเวณด้านนี้นะครับ แล้วก็มีราวจับ มี slope ที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อการใช้รถเข็นนะครับ มี slope แล้วก็มีราวจับอยู่บริเวณทั้งในส่วนของห้องอาบน้ำแล้วก็ในส่วนของที่เป็นโถสุขภัณฑ์มีราวจับอยู่ทุกที่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มฉุกเฉินนะครับ กดมาเพื่อแจ้งเตือนได้นะครับขณะเดียวกันบริเวณในส่วนของอ่างล้างมือ ก็จะมีราวจับอยู่ด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับเอาว่าถ้าเกิดใครสนใจแทนนี้เนี่ยก็ต้องสอบถามกับทางเจ้าที่ขายอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับ บริเวณพื้นที่อเนกประสงค์ใต้โครงเตียงของห้อง type Grand ที่เป็น Elder เนี่ยนะครับเขาจะจัดวางให้เป็นในส่วนของห้องนอนผู้สูงอายุนะครับก็เห็นว่าค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุที่นะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุมาปุ๊บก็นอนที่ห้องตรงนี้ ถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็สามารถเดินออกจากห้องแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีผู้สูงอายุ ห้องนี้มีขนาดที่ค่อนข้างโอเคนะ สามารถจัดวางเป็นห้องนอนเสริมก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นห้องนอนของลูกห้องเด็กเล่นแม้กระทั่งห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ในส่วนของเหลือๆเลยแหละสำหรับวางของเก็บของได้บริเวณใต้บันไดทางด้านนี้นะครับ ชั้นลอยของห้อง type Grand เนี่ยก็ได้มีฟังก์ชันการใช้งานที่คล้ายๆกับห้อง type อื่น แต่ว่าเขาจะมี extra ตรงที่ว่าเราจะมีพื้นที่เหลือสำหรับทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ก็ได้ครับ ก็เหมือนกับห้อง type อื่นก็คือบริเวณด้านบนโซนนี้จะเป็นโซนแต่งตัวกับห้อง powder room นะครับ ก็จะสะดวกสบายสำหรับผู้ที่พักอาศัยนอนที่ชั้นบนก็คือ ไม่ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่างตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า เท่าที่สังเกตดูเนี่ยตู้เสื้อผ้าของห้อง type Grand เนี่ยจะมีขนาดที่ ใหญ่กว่าห้อง type อื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เหลือสำหรับทำโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ได้ขณะเดียวกันเตียงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเตียงขนาด king size ขนาดใหญ่ สามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ก็ได้มีแอร์แบบติดผนังไว้ให้พร้อมกับระบบ Air Ventilation ที่เป็นของ Siamese Technology ให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ทางเข้าห้องนอนชั้นลอยเนี่ยโครงการเขาตกแต่งเป็นประตูบานเลื่อนไว้ให้นะครับ แต่ว่าของจริงจะไม่ได้นะ ของจริงจะได้เป็นราวเหล็กธรรมดาเหมือนกับด้านนี้นะครับ ห้องแบบ Co-living นั้นจะมีอยู่เฉพาะชั้น แปดถึงเก้า เท่านั้นครับ โดยที่ห้องสไตล์ Co-living จะแตกต่างจากสไตล์อื่นๆที่กล่าวมาทั้งหมด เพราะว่าทาง Siamese Asset จะออกแบบให้มีลักษณะเป็น Dual Keys คือมีประตูทางเข้ากลางหนึ่งอัน แล้วจะมีประตูทางเข้าห้องส่วนตัวแยกออกเป็นสองห้อง ห้องใครห้องมัน ดังนั้นการซื้อยูนิตแบบ Co-living นี้จะเป็นการซื้อหนึ่งยูนิตแต่ได้สองห้องที่มีกุญแจส่วนตัวของใครของมันครับ เหมาะกับกลุ่มนักลงทุนที่ต้องการเพิ่มยิวค่าตอบแทนจากเดิม ที่เคยปล่อยเช่ามีรายได้จากลูกค้าแค่หนึ่งราย ก็จะสามารถปล่อยเช่าได้สองรายพร้อมกัน นอกจากนี้ยังเหมาะกับคนที่ต้องการซื้ออยู่เอง และอยากลดภาระค่าผ่อน โดยหาคนอื่นมาแชร์ ช่วยจ่ายค่าเช่า และยังเหมาะกับกลุ่มครอบครัวที่มีลูกโต และอยากมีห้องแยกเป็นส่วนตัวก็ได้ ถือว่าเป็นแบบห้องที่จะได้รับความนิยมมากทีเดียว เพราะรองรับกับชีวิตที่ยืดหยุ่นได้ดีมากครับสำหรับห้องในรูปแบบ Co-living แบบนี้นะครับ เป็นห้องที่มีความพิเศษมากๆ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นในโครงการอื่นๆเลยนะครับ คือนอกจากเขาจะมีเพดานที่สูงถึง สี่จุดเก้า เมตรแล้วเนี่ย บริเวณในตัวห้องเองเนี่ยเขาจะมีแบ่งการใช้งานของห้องออกเป็น สอง ห้องย่อยๆ ก็คือเปิดเข้ามาปุ๊บ เจอ Welcome Foyer จุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีประตูกั้นบริเวณด้านนี้ หนึ่ง จุด แล้วก็บริเวณด้านนี้ หนึ่ง จุดนั่นหมายความว่าผู้ที่ซื้อห้องนี้เนี่ยจะสามารถแบ่งการใช้งานออกมาเป็นในส่วนทั้งห้องนอนที่หนึ่งและห้องนอนที่สองได้เป็นแบบตัดขาดจากกันเลยนะครับอ่าเราดูส่วนของบริเวณชั้นล่างกันก่อนนะครับ ชั้นล่างเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานก็มีในส่วนของโถง living แล้วนะครับ ซึ่งโถง living ของห้องที่เป็นรูปแบบ co-living เนี่ยจะมีความสูงมากที่สุดก็คือสูงถึง สี่จุดเก้า เมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ที่บริเวณชั้นล่างตรงนี้นะครับหนึ่งจุด ในส่วนของชั้นล่างเนี่ยก็จะได้ในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นห้อง living เชื่อมต่อกับบริเวณระเบียงนะครับ ระเบียงก็จะเป็นระเบียงที่มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ วางเป็นพื้นที่ครัวแบบเปิดโล่งได้ทั้งสองฝั่งนะครับ พื้นที่ในส่วนของทำครัวจุดหนึ่งแล้วก็ล้างจาน แล้วก็วางเครื่องซักผ้าอีกจุดหนึ่งนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนแล้วนะครับ เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่อยู่บริเวณชั้นล่างเนี่ยสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างครบจบทุกลูปได้ที่บริเวณชั้นล่างที่เดียวเลยนะครับ จะเป็นห้องน้ำแบบ full function นะครับ ก็จะมีในส่วนของ shower box ให้ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์อย่างด้านนี้ แต่ว่าบริเวณอ่างล้างมือเนี่ยเขาจะนำออกมาไว้ที่ภายนอกห้องแบบนี้นะครับ ก็เป็นการดีไซน์ที่ แปลกตาแต่ก็สะดวกในการใช้งานทีเดียวครับ บริเวณชั้นลอยของห้อง type แบบ Co-living เนี่ยครับเขาได้มีความพิเศษตรงที่ห้องน้ำเนี่ยมันจะไม่เป็นห้องแบบที่เป็น powder room อย่างเดียวแล้วนะครับแต่เป็นห้องน้ำแบบ full function ก็คือเราสามารถอาบน้ำได้ด้วยเพราะว่าเพดานห้องของชั้นลอยเนี่ยสูงกว่าห้อง type อื่นนะครับมีทั้งในส่วนของห้องอาบน้ำแล้วก็โถสุขภัณฑ์อย่างทางด้านนี้นะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือเพียงพอสำหรับตั้งเตียงขนาดใหญ่ได้ มีแอร์แขวนให้หนึ่งตัวนะครับวางทีวีได้ ขณะที่ทางด้านหน้าผมเนี่ยเป็นจุดที่เราสามารถวางตู้เสื้อผ้าได้ และที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาเดินงานระบบไว้ให้เป็นท่อน้ำนะเราก็สามารถเลือกทำเป็นแบบอ่างล้างจานหรืออ่างล้างหน้าเล็กๆตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสไตล์ก็จะคล้ายๆกับเวลาเราไปอยู่ที่โรงแรมในต่างประเทศนะครับก็คือเหมือนกับว่าทำทุกอย่างจบภายในห้องเดียวนะครับถือว่าเป็นห้องที่เหมาะสำหรับการลงทุนปล่อยเช่าในรูปแบบ co-living ก็คือหนึ่งห้องสามารถเลือกปล่อยเช่าได้ถึงสองห้องย่อยในหนึ่งห้องเดียวนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็แปลกมากทีเดียวครับ LANDMARK at Grand Station by Siamese Asset นะครับเป็นโครงการที่มีรูปแบบห้องแบบ Double Volume ทุกยูนิตนะครับนอกจากนี้รูปแบบของสไตล์การอยู่อาศัยในห้องเนี่ยถือว่าเป็นรูปแบบห้องที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยนะครับไม่ได้เป็นในส่วนของผู้พักอาศัยทั่วไป ในส่วนของผู้สูงอายุ ในส่วนของคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ แม้กระทั่งในส่วนของ Co-living นะครับทำให้ที่นี่เป็นโครงการที่มีจุดแข็งค่อนข้างมาก เหมาะสำหรับการซื้อเพื่ออยู่เองหรือเพื่อลงทุนนะครับเพราะว่ามีกลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับนอกจากนี้เนี่ยการที่โครงการเป็นโครงการ Branded Residence เพียงหนึ่งเดียวในย่านรามอินทราเนี่ยทำให้โครงการนี้เป็นโครงการ Branded Residence ที่มีราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายมากที่สุดนะครับถูกกว่าราคาของ Branded Residence ใจกลางเมืองอีกหลายโครงการทีเดียวครับ ทางโครงการมีแผนจะเริ่มก่อสร้างประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีราคาสุดพิเศษในราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านบาทเท่านั้นครับ ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งสามศูนย์หก นะครับ ตอนนี้ทางโครงการเขาเปิดให้จองสิทธิ์เพื่อเลือกซื้อห้องแล้วนะครับ ต้องขอกระซิบไว้เลยว่าตอนนี้เนี่ยคิวฮอตมากๆ คือมีการจองคิวมากกว่า สองร้อย คิวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยรีบเข้าไปลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LANDMARK at Grand Station ดอท คอม นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ อยากให้คุณผู้ชมมาช่วยกันออกความคิดเห็นว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรในโครงการ LANDMARK at Grand Station by Siamese Asset กันบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเป็นไปในโลกอสังหากับช่อง Propholic Channel ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ